บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม จะแสดงพรหมวิหารข้อที่สอง คือกรุณา อันเป็นหลัก ปฏิบัติ ทางจิตใจ เป็นมูลฐาน แห่ง การปฏิบัติที่ไม่ผิด กรุณานี้ ท่าน แสดงคำแปลเป็นภาษาไทย โดยมากว่าความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ คือเมื่อ ได้เห็น หรือได้ยิน ว่า สัตว์บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมีทุกข์ ก็มีจิต คิดช่วยให้พ้นทุกข์ ดังที่เรียกกันในภาษาไทยว่า สงสาร และกรุณาที่มีอาการดังนี้ จะต้อง ปราศจาก วิหิงสา คือความเบียดเบียนใครๆให้เป็นทุกข์ หรือคิดเบียดเบียนใครให้เป็นทุกข์ และปราศจากโทมนัส คือความเศร้าเสียใจ ที่อาศัย เรือน อันหมายถึงอาศัยกิเลส ที่เป็นตัวความ รัก อันจิตใจ โดยปกติของบุคคลนั้น ในบางคราว ก็มีความสงสาร ในเมื่อเห็นใครเป็นทุกข์ คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ในบางคราวก็มีใจ ประกอบด้วยวิหิงสาคือความเบียดเบียน ตั้งตนแต่คิดเบียดเบียน และ อันวิหิงสาคือความเบียดเบียน ดังกล่าวนี้ อาจมีเป็นพื้นใจ ของคนสามัญ เป็นต้นว่า เมื่อเกิดไฟไหม้ บ้านเรือน ก็ พอใจไปดู และในขณะที่ดูนั้น ก็มักไม่ได้นึกถึง ความ ทุกข์เดือดร้อน ของคนที่ถูกไฟไหม้บ้านเรือน คล้ายๆกับว่า พื้นของจิตใจ มีความพอใจในด้าน ที่เกิด การทำลาย และไม่ใช่เรื่อง ไฟไหม้อย่างเดียว แม้ในเหตุการณ์อื่นๆซึ่ง มีการทำร้ายกัน มีการบาดเจ็บ เสียหาย หรือแม้มีอุบัติเหตุ เกิดความเสียหาย แก่ชีวิตร่างกาย แก่ยวดยานพาหนะ ก็พอใจมุงดูกัน และก็ ไม่ได้คิดถึง ผู้ที่เจ็บ ผู้ที่เสียหายหรือสิ่งที่เสียหาย เท่าไหร่ จิตใจคนเป็นอันมากมักเป็นดังนี้ คล้ายกับพอใจ ในความวินาศเสียหายของใครๆแต่ในด้าน สร้างเสริม ความสุขต่างๆนั้น ก็มักไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ เช่นในการสร้างบ้านสร้างเรือน ก็ไม่สนใจจะดูกันเท่าไหร่ แต่เมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้ ก็พามาดูกันมาก เพราะฉะนั้น ทุกคนควรที่จะกำหนดดูใจของตัวเอง และคอยระมัดระวังใจ ไม่ให้เกิดความคิดซ้ำเติม อันจะ เกิดเป็นบาปกรรมแก่ตัวเองโดยไม่จำเป็น โดยไม่ใช่เหตุที่จำเป็น อันความคิดซ้ำเติม หรือแม้ความพอใจ ในความทุกข์ของผู้อื่นนั่น เป็นสิ่งที่ ไม่ดีไม่งาม ควรจะแก้ใจของตัวเอง ไม่ให้เกิดความคิดซ้ำเติม มุ่งที่จะเห็น ความเสียหาย ยิ่งยิ่งขึ้น แต่ควรที่จะทำใจของตัวเองให้เกิดความสงสาร และนอกจากนี้ ยังมีบุคคลที่ ฉวยโอกาส เช่นในขณะที่ เกิดไฟไหม้บ้านเรือน ก็ฉวยโอกาส หยิบฉวยเอาทรัพย์ ของคนที่ถูกไฟไหม้บ้าน หรือว่า ประสบคนต้องอุบัติเหตุ ก็ฉวยโอกาส ถอดเอาทรัพย์จากร่างกายของเขา ซึ่งเป็นการฉวยโอกาสกระทำโจรกรรม อันเป็นการกระทำบาป ที่ น่าเกลียดน่าชัง ในเมื่อคนอื่นเป็นทุกข์ ก็ยังฉวยโอกาสที่จะไปเพิ่มทุกข์ของเขาให้มากขึ้นอีก แสดงถึง ชั้นของจิตใจที่ต่ำทราม ควรที่จะหัดทำใจให้เกิดสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์เท่าที่สามารถจะช่วยได้ เช่นเมื่อใครถูกไฟไหม้อยู่เป็นมิตรเป็นสหาย หรือแม้ไม่เป็นมิตรเป็นสหาย หากชอบไปดู มีโอกาสที่พอจะช่วยเขาได้ก็ช่วยตามที่จะช่วยได้ เช่นรักษาทรัพย์ที่เขาขนออกมาได้ หรือเป็นญาติมิตรกันก็ช่วยกันขนทรัพย์ออกมาเท่าที่จะทำได้ หาทางช่วยให้เขาพ้นอันตราย ไม่ใช่ไปคิดซ้ำเติม และไม่ใช่ไปปฏิบัติ เบียดเบียนทรัพย์ของเขาซ้ำเติม เป็นโจรกรรมให้มากขึ้นไปอีก หัดใจให้มีความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ และเมื่อช่วยได้ก็ช่วยเมื่อช่วยไม่ได้ ก็ไม่สามารถจะช่วย แต่ก็ไม่คิดซ้ำเติม อันความทุกข์ต่างๆนั้น ที่ทุกคนได้รับกันอยู่ จากบุคคลด้วยกันเองก่อขึ้น ก็คือจากวิหิงสาคือการเบียดเบียนนั่นเอง วิหิงสาคือความเบียดเบียนนี้ บุคคลก่อให้แก่กันเอง ผู้ที่ก่อการเบียดเบียนแก่ผู้ใด ผู้ที่ถูกเบียดเบียนนั้นก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น หากความคิดเบียดเบียนมันเกิดขึ้น ก็ต้อง คิดระงับความเบียดเบียนเสีย การเบียดเบียน แม้ที่กล่าวมาข้างต้น คือความคิดซ้ำเติม หรือการฉวยโอกาส ลักขโมย เมื่อเขาประสบ ภัยต่างๆหรือแม้ว่า เป็นผู้ที่ก่อภัยแก่เขาเองเบียดเบียนเขาเอง ดังนี้คือวิหิงสา ซึ่ง คนด้วยกันทำแก่กันเอง และวิหิงสานี้ บางคราวก็ทำด้วย โมหะคือความหลง มุ่งความสนุก มุ่งการเป็นกีฬา เป็นต้น มุ่งการสนุกหรือมุ่งการเป็นกีฬาเป็นต้น ก็เช่น เล่นยิงนกตกปลา เห็นเป็นการสนุกเป็นการบันเทิง จากการที่ ทำร้ายชีวิตและร่างกายของสัตว์ทั้งหลาย ไม่ได้เกิดจาก ความที่โกรธเคืองอะไร เพราะฉะนั้น แม้การเบียดเบียนดังนี้ ก็เป็นบาปเป็นอกุศล ไม่ควรที่จะทำ แม้การเบียดเบียน ที่ไม่จำเป็น ต่างๆเช่นว่า มียุงมากัด ก็ตบยุงทันที การตบยุงนั้น ก็เป็นการทำโทษยุงถึงตาย แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วก็จะเห็นว่า โทษที่ยุงมากัดนั้นไม่น่าจะต้องมีโทษถึงตาย ใช้วิธีอื่น เช่น ค่อยๆปัดให้เขาไปเสีย หรือใช้ยากันยุง หรือว่าอยู่ในมุ้งลวด เหล่านี้เป็นต้น ก็ย่อมเป็นการที่ทำได้ และนอกจากนี้ ยังมีอื่นๆอีกมาก แม้การที่ กักขังสัตว์ ให้อดอยาก ก็เป็นการเบียดเบียนอย่างหนึ่ง การทรมานสัตว์ก็เป็นการเบียดเบียนอย่างหนึ่ง การที่ ใช้แรงงานบุคคลด้วยกัน เกินไป ก็เป็นการเบียดเบียนอย่างหนึ่ง เมื่อจ้างใช้ให้พอเหมาะพอดี ไม่ถึงกับทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อน โดยที่ มีค่าตอบแทน ตามที่ตกลงกัน หรือตามที่จะพึงให้ได้ ก็เป็นการไม่เบียดเบียน แต่เมื่อใช้แรงงานเกินไป ก็เป็นการเบียดเบียน การให้ทำให้ใครทำอะไรเกินไป ทำให้ลำบากโดยที่ไม่ควรจะเป็นก็เป็นการเบียดเบียน เพราะฉะนั้น อะไรที่ ก่อความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นสัตว์อื่นแล้ว ก็พึงหลีกเลี่ยง เป็นอหิงสาคือไม่เบียดเบียน ทั้งคนและทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย และการที่ จะละความไม่เบียดเบียนนี้ได้ ก็ต้องอาศัย การหัดแผ่จิตออกไป ให้เกิดความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ในเมื่อเขาประสบทุกข์ และแม้เขาไม่ประสบทุกข์ ก็ปรารถนาให้เขาไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อน ไม่คิดไม่ทำอะไรที่จะให้ เขาเป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะมีความสงสาร ดังนี้ก็เป็นลักษณะของกรุณา อันตรงกันข้ามกับการเบียดเบียน เพราะเบียดเบียนนี้ เป็นตัวเหตุ ให้ ใครๆเป็นทุกข์ แต่กรุณา เป็นเหตุให้ไม่เบียดเบียน และเป็นเหตุให้คิดช่วยให้พ้นทุกข์ในเมื่อเขาเป็นทุกข์ด้วย และนอกจากนี้ ความโทมนัสความเสียใจ ก็อาจเกิดขึ้นได้ ในเมื่อเห็น บุคคลที่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ต้องประสบความทุกข์ หรือแม้ว่า รู้ว่าตัวเองเป็นทุกข์ ต้องประสบความทุกข์ ก็อาจเสียใจให้แก่ตัวเองว่าต้องเป็นทุกข์ ความเสียใจที่เป็นโทมนัสดังกล่าวมานี้ เรียกว่าอาศัยเรือน อันหมายถึงอาศัยกามที่เป็นตัวความรัก เมื่อมีความรักในผู้ใด ผู้นั้นก็เป็นที่รัก เมื่อบุคคลเป็นที่รักเป็นทุกข์ตัวเองก็โทมนัส รักในตัวเอง เมื่อตัวเองเป็นทุกข์ ก็โทมนัส และแม้โทมนัสดังกล่าวนี้ ถึงว่า จะทำให้เกิดสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ต่อไปด้วย แต่เป็นความสงสารคิดช่วยพ้นทุกข์อันประกอบด้วยโทมนัสดังนี้ ก็ยังไม่ใช่เมตตาที่บริก็ยังไม่ใช่กรุณาที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ก็ต้องปฏิบัติที่จะ ละโทมนัสไม่ให้บังเกิดขึ้น โดยอาศัย ความคิดพิจารณาว่า โทมนัสคือความเสียใจใดๆความทุกข์ใจใดๆความไม่สบายใจใดๆที่บังเกิดขึ้น ในเมื่อเห็น ใครเป็นทุกข์ หรือแม้ตัวเองเป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นเครื่องช่วยให้ บุคคลนั้นๆหรือตนเองพ้นทุกข์ได้ ทั้งยังจะทำให้ ไม่เกิดปัญญา ที่จะพบทางช่วย ที่เหมาะสมได้ทันท่วงที เพราะมัวแต่เสียใจ ทุกข์ใจไม่สบายใจ ทำให้ไม่เป็นอันคิดที่จะแก้ไข เพราะฉะนั้น ก็ต้องพิจารณาเห็นโทษของโทมนัส และเมื่อเห็นโทษของโทมนัสดังนี้แล้ว โทมนัสก็จะสงบลงได้ ทำให้กรุณาเด่นขึ้น เป็นความสงสาร ความเห็นอกเห็นใจ ความคิดที่จะช่วยให้พ้นทุกข์ มองเห็นทางที่ช่วยให้พ้นทุกข์ได้ถนัดขึ้นได้ดีขึ้น ตามที่สามารถจะทำได้ และเมื่อ สามารถจะช่วยได้เพียงไรก็ช่วยเพียงนั้น ถ้าไม่สามารถจะช่วยได้ ก็คิด สงสารอยู่ในใจ ไม่คิดซ้ำเติม และไม่ เห็นสนุก ไปในความทุกข์ของผู้อื่นดังที่กล่าวมาข้างต้น เห็นอกเห็นใจ และเมื่อช่วยได้ก็ช่วย ตามที่สามารถช่วยได้ โดยทางที่ถูกชอบ บุคคลที่ เป็นที่ สรรเสริญ พระคุณ ว่าประกอบด้วยกรุณา ก็คือพระพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดา ในทางประเทศชาติบ้านเมือง ก็ได้แก่องค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระมหากรุณา อันที่จริงนั้น เมตตา ก็ย่อมมีอยู่ หรือแม้กรุณา หรือแม้มุทิตาอุเบกขาก็ย่อมมีอยู่ ในพระพุทธเจ้า และในพระมหากษัตริย์ผู้ทรงตั้งอยู่ในธรรม แต่ว่ายกเอาข้อกรุณานี้ออกหน้า พิจารณาดูแล้ว ก็จะเห็นว่า เพราะว่าข้อกรุณานี้ แสดงออกเป็นการกระทำ ที่ช่วยต่างๆทางกายทางวาจา อันเกิดจากใจที่กรุณา พร้อมทั้งเมตตา พร้อมทั้งมุทิตาอุเบกขา แต่อาการที่แสดงออกปรากฏ อันเป็นเหตุให้ ผู้ที่ ได้รับการช่วยเหลือต่างๆนั้น พ้นทุกข์ได้ มีความสุข ก็คือกรุณา อันเป็นลักษณะ ที่ปรากฏว่าช่วยต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้ และการที่ ช่วยนี้ ทางพุทธศาสนาต้องการให้ช่วยในทางที่ชอบ เช่นว่า บุคคลที่ต้องเป็นทุกข์ เพราะเหตุต่างๆอัน ควรแก่ความกรุณา แต่ไม่สามารถจะช่วยได้ เช่น ผู้ต้องโทษ เพราะกระทำผิด ทางบ้านเมืองตัดสินลงโทษ ต้องจำคุก ก็ต้องมีความทุกข์ ก็เป็นบุคคลที่พึงกรุณา สงสาร แต่ก็ไม่สามารถจะช่วยได้ จะไปช่วย ให้เขาแหกคุกหนีดังนี้ก็ไม่ได้ เป็นการผิดไม่ควรทำต้องช่วยในทางที่ชอบ เช่นแผ่เมตตาจิตช่วยไป ให้เขามีความสุข ตามที่ควรจะเป็นได้ ไม่คิดซ้ำเติมให้เป็นทุกข์มากขึ้น พระพุทธเจ้าเอง ทรงมีพระมหากรุณา แก่สัตวโลกทุกถ้วนหน้า และก็ทรงช่วย ด้วยการทรงแสดงธรรมะสั่งสอน ให้เขาซึ่งเป็นผู้ฟังได้ปัญญาเห็นธรรม และบรรลุ มรรคผลตามภูมิตามชั้น ทรงช่วยได้ ดังนี้ แต่จะทรงช่วยประการอื่น ย่อมทำไม่ได้ ดังเช่นบุคคลที่ มีกรรมมาถึงเข้า อันจะต้องถึงแก่ความตาย ตามกรรม พระพุทธเจ้าจะไปทรงช่วยให้เขาไม่ต้องตาย ในเมื่อกรรมมาถึงเข้านั้นไม่ได้ แต่ทรงช่วยได้โดยวิธีอื่น ดังเช่นที่ มีเรื่องเล่าถึง ธิดาของช่างทอหูก ซึ่ง ตอนเช้า ก็ นำอาหารไปให้บิดาที่โรงหูก พระพุทธเจ้าทรงทราบว่า นางถึงวาระที่จะต้อง ทำกาลกิริยา คือตายในวันนั้น จึงได้เสด็จ ออก ไปทรงบิณฑบาตโดยปกติ ไปดักอยู่ในทางที่ ธิดาของ ช่างทอหูกนั้นจะต้องผ่าน และเมื่อธิดาของช่างทอหูกนั้นผ่านไปถึง นางก็หยุด ถวายความเคารพพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามปัญหา ว่าจะไปไหน นางก็ตอบว่าไม่รู้ พระองค์ก็ตรัสถามอีกว่าไม่รู้หรือ นางก็ตอบว่ารู้ ยังมีอีกสองข้อ แต่ในที่นี้จะยกมาเพียงสองข้อ เท่านี้ก่อน ประชาชนที่เฝ้าอยู่ด้วยนั้นก็กล่าวหาว่านาง เจรจาไม่เคารพต่อพระพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดา พูดเป็นเล่นๆ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถามว่า เมื่อทรงถามว่าจะไปไหนนางตอบว่าไม่รู้ คืออย่างไร นางก็กราบทูลว่า ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ ก็ตรัสถามอีกว่า ครั้นตรัสถามไม่รู้หรือ นางตอบว่ารู้หมายความว่าอย่างไร นางก็ตอบว่า รู้ว่าจะต้องตายแน่ พระพุทธเจ้าก็ทรงสาธุการ ธิดาช่างทอหุกนั้น ก็ได้ ดวงตาเห็นธรรม คือเป็นโสดาบันบุคคล เมื่อเป็นโสดาบันบุคคลแล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่ตก ทุกขติ มีนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้า อีกเจ็ดชาติเป็นอย่างยิ่ง เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าได้โปรดนางแล้ว ก็เสด็จต่อไป ธิดานางช้างหุกนั้นท่านได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็เดินต่อไปอย่างโรงหุก บิดากำลังหลับคาหุกอยู่ ได้ยินได้ยินเสียงเนินได้ได้ยินเสียงนางเดิน กุกกักเข้าไปก็ตกใจตื่น ก็กระชากหูกโดยแรง กระสวยของหูกก็พุ่งไปถูกอุระของนาง ถึงแก่ความตายทันที พระพุทธเจ้า ได้ทรงช่วยดังนี้ ทรงรู้ว่านางจะต้องตาย แล้วก็เป็นกรรมที่มาถึงนางเข้า อันเป็นสิ่งที่หลีกไม่พ้นพระองค์ทรงรู้แล้ว พระองค์ก็ช่วยไม่ได้ที่จะไม่ให้ตายในวันนั้น แต่ทรงช่วยได้ในทางที่จะ ไปโปรดนางให้ได้ดวงตาเห็นธรรม ให้เป็นผู้ที่มีจิตใจบรรลุถึงที่พึ่งอันแน่นอนแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้เอง ว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน และพระองค์ก็มีพยานอย่างทราบ อดีตอนาคตปัจจุบัน ทรงรู้หมดในวาระสุดท้ายของทุกๆคน แม้แต่ วาระสุดท้ายแห่งชีวิตของพระองค์เองพระองค์ก็ทรงทราบ และจะถึงเมื่อไหร่ก็ทรงทราบ หากว่าทรงอาศัยพระญาณอย่างรู้ดังนี้ที่ช่วยใครต่อใคร เช่นที่ดางช่างเตาหุกนั้นก็ช่วยเหนี่ยวรั้งเอาไว้ให้นางกลับไปบ้านเสียอย่าไปที่โรงหุก จะได้ไม่ต้องตาย ดังนี้ก็ทรงทำไม่ได้ เพราะเป็นการผิด คติธรรมดา ฉะนั้นผู้ที่มีญาณอย่างรู้อดีตอนาคตปัจจุบันนั้น จึงต้องเป็นผู้ที่ ไม่มีกิเลส หรือมีกิเลสที่เบาบางแล้ว ไม่ทำอะไรที่ผิดธรรมชาติธรรมดา เมื่อวาระ ควรจะมาถึงอย่างไร เป็นไปตามกรรม ก็ให้เป็นไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้า ทรงปฏิบัติดังนี้ และแม้เมื่อพระเจ้าพิมพิสาร ถูก พระเจ้าชาตศัตรูจับขังไว้ในที่คุมขัง ที่เชิงเขาคิชกูฏ พระองค์ก็ ไม่ทรงเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะเป็นเรื่องการเมือง และก็ทรงทราบถึงกรรมและผลของกรรม ที่พระเจ้าทรงพิมพิสารได้ทรงปฏิบัติมาทำมา จะต้องมีวาระเป็นไปอย่างไร แต่พระองค์ก็โปรดพระเจ้าพิมพิสาร โดยวิธีที่เสด็จ ลงจากเขาคิชกูฏ ผ่าน ที่คุมขังของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ทอดพระเนตรเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นเสด็จลง ก็ทรงเจริญพุทธานุสติ ทรงมีความสุขแม้ว่า จะไม่ได้ทรงได้ พระกรยาหารเพียงพอ หรือจนถึงไม่ได้พระกรยาหารก็ทรงอยู่ได้ โดยปีติสุขอันเกิดจากพุทธานุสติที่เห็นพระพุทธเจ้า เพื่อได้ขึ้นลงเขาคิชกูฏ ทรงช่วยดังนี้ อันเป็นการกระทำที่ถูกของพระพุทธเจ้า แม้การช่วยของท่านผู้อื่น ซึ่งเป็นผู้มีพระกรุณาเช่นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงตั้งอยู่ในธรรมก็เช่นเดียวกัน ทรงช่วยในทางที่คนช่วยต่างๆดังเช่นที่ พระบาทสมเด็จพระอยู่หัว ได้ทรงมีพระมหากรุณา ช่วยประชาชนในด้านต่างๆดังที่ปรากฏ ในทางที่ควรช่วยในทางที่พึงทำ อันเป็นการไม่ผิด เพราะฉะนั้นจึงรวมว่าต้องช่วยให้ไม่ผิดด้วย ช่วยให้ถูก ช่วยในทางที่ถูกตามควรแก่ภาวะของบุคคลนั้นๆ เพราะฉะนั้น กรุณาจึงมีลักษณะดังที่กล่าวมานี้ ศัตรูที่ใกล้ก็คือ โทมนัสดังกล่าว ศัตรูที่ไกลก็คือวิหิงสา เพราะฉะนั้น แม้ในการปฏิบัติ ก็ต้องปฏิบัติที่จะ ไม่ให้วิหิงสาบังเกิดขึ้นแม้ในจิตใจ และไม่ให้โทมนัสบังเกิดขึ้นทั้งสองอย่าง และวิธีปฏิบัตินั้นก็อาจปฏิบัติได้ ตามวิธีปฏิบัติในโพชฌงค์เจ็ด ดังที่แสดงมาแล้วในข้อเมตตา บัดนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป